สำหรับพิธีกรรมภายในงานคณะสงฆ์นำสาธุชนทุกท่าน ร่วมกันสวดมนต์ในบทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร สวดบทรัตนสูตร สวดสรรเสริญคุณพระมงคลเทพมุนี(สด จนฺทสโร) พระผู้ปราบมาร และปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อ ก่อนที่จะประกอบพิธีสวดธรรมนิยาม บูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี(สด จนฺทสโร) และประกอบพิธีบุพเปตพลี โดยมีผู้แทนคณะท่านเจ้าภาพได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย จุดเทียนหน้าตู้พระธรรม จุดเทียนบูชาพระมงคลเทพมุนี(สด จนฺทสโร) และจุดเทียนหน้ารูปผู้วายชน จากนั้นนะครับเป็นพิธีอาราธนาศีลห้า อาราธนาธรรม ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้สวดบทธรรมนิยาม พร้อมกันนี้ผู้แทนคณะเจ้าภาพก็ได้ทอดผ้าบังสุกุล หน้ารูปเหมือนพระมงคลเทพมุนี(สด จนฺทสโร) พระผู้ปราบมาร และทอดผ้าบังสุกุลที่หน้าคณะสงฆ์ นอกจากนี้นะครับภายในงานยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายมตกะภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยประธานบุญพิธีคือกัลยาณมิตรสมพร กัลยาณมิตรนิลวรรณปาระเคน กัลยาณมิตรอารยาผุดผาดและครอบครัว กัลยาณมิตรเกตแก้ว กิจนิกร กัลยาณมิตรสมรัตน์ เจียรวัฒกะ และครอบครัว ซึ่งในโอกาสนี้นะครับได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์พระมหาประภาสประภาโสท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถา และนำคณะสงฆ์ให้พร ส่วนสาธุชนก็ได้ร่วมกันประเคนภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ พิธีกรรมในภาคบ่ายนะครับได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์พระมหาวิโรจน์ ญาณวิโรจโน ได้แสดงพระธรรมเทศนา เรื่องความหมายของบทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ให้ลูกพระธรรมวัดพระธรรมกายซีแอตเติลได้รับฟังผ่านทางโปรแกรมซูมครับ